สวัสดีครับ Guรีวิวมาอีกแล้วครับ วันนี้ เปิดคลิปก็น้ำมันเดือดเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ ผัดเต้าหู้ใส่ ถั่วงอกนะครับ ใส่เบคอนนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับทำยังไงนะครับ นี่ครับวัตถุดิบก็มีเต้าหู้กับเบคอนนะครับ ก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับโรยกระเทียมก่อนเลย วันนี้น้ำมันผมก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะ พยศนิดนึงนะครับ น้ำมันมันพยศไปต่อสู้กันครับ เราสู้ชีวิตมันก็สู้กลับนะครับ มาฮ่าฮ่าพอได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาเบคอนลงครับ โอ้โห อยากให้ดูในหนังเลยครับ ไฟลุกสุดยอดเลยนะเหมือนดูหนังเลยไหมครับ หมูก็โตครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เต้าหู้ต่อนะครับ ผัดถั่วงอกไฟแดงนะครับดูวันนี้ ลุกเต็มกระทะเลย เดี๋ยวทิ้งเต้าหู้ให้ เสด็จตัวสักพักนึงนะครับ วันนี้น้ำมันพยศจริงๆครับ กระเด็นทั่วไปเลยครับตอนนี้ จริงๆเต้าหู้ครับมันทอดแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนะครับ แต่ว่าอยากให้มันสุกอีกสักหน่อยนะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ เมนูง่ายๆแต่กินอร่อยจริงๆนะครับผมจะบอกว่าเลยเนี่ยผัดถั่วงอกนะครับ ซื้อมาเลย10 บาท เยอะกินได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ กินจนวันพรุ่งนี้ครับทำเผื่อไว้เลย นะ ตักวัตถุดิบนะครับ ขึ้นมากองไว้ข้างบนก่อนนะ ผมจะหรี่ไฟประมาณกลางๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ช่วงที่รอวัตถุดิบนะ ใส่น้ำหน่อย ไม่ต้องเยอะมากนะ เดี๋ยวน้ำจากถั่วงอกมันก็จะออกมานะครับ ซีอิ๊วเห็ดหอมครับ รสดี2ช้อนนะครับมันเป็น2ช้อนโต๊ะหรือเปล่า ใส่ไปก่อนนะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ นี่น้ำตาล ช้อนครึ่งพอครับ แล้วก็น้ำมันหอยหน่อยนึง ก็ประมาณ ช้อนโต๊ะนะครับเดานะช้อนโต๊ะนะเดานะ อันนี้ผมเดานะอย่าอะไรกับผมมาก <laughs> แล้วก็ใส่ครับซีอิ๊วฝาเขียวนะครับ ซีอิ๊วดำนิดนึงครับแต่งกลิ่นนะครับ เฮ้ยแต่งสีสันสิแต่งกลิ่นได้ยังไงนะครับน้ำปลานิดนึงครับ อ้าวเร่งไฟเลยเลยเร่งไฟเลยคราวนี้ครับ ชอบกรอบๆก็แป๊บเดียวครับแต่ชอบแบบว่า นิ่มๆก็นานหน่อยเอาผัดนานนิดนึงนะครับให้มันนิ่มนะครับ ลองทำตามดูได้เลยนะครับช่วงระยะเวลานี้นะครับ นี่ต้นหอมครับใส่ไปไม่ต้องใส่ผักชีนะครับใส่แค่ต้นหอมก็พอนะครับ ผมก็จะผัดนานหน่อยนะชอบนิ่มๆนิดนึงนะครับตัวผมนะ ส่วนตัวผมชอบนิ่มๆหน่อยนะครับ ไหนลองชิมสิ โอเค เดี๋ยวรอหน่อยขอให้มันนิ่มอีกสักนิดครับ เกรงว่ามันจะไม่นิ่มนะครับ เสร็จแล้วครับผัดผักบุ้งโอ้โหแสนอร่อยแสนอร่อยเดี๋ยวตุ๋นแป๊บนึงนะ เพื่อน ตักใส่ได้เลยนะครับคราวนี้นะครับ ตักขึ้นได้เลยน่ากินเหลือเกิน ใครที่ชอบกินผัดผักบุ้งนะครับ เมนูนี้ไอ้ผัดถั่วงอกนะครับ เมนูนี้แนะนำ ใส่เบคอนนะอร่อยอร่อย ใส่เบคอนผัดไฟแลบไฟแลบเลยนะ ไฟแดงๆเลยเอาให้แลบเอาให้แลบ เคาะเข้าไปครับเคาะกระทะแตกไปเลยนะฮะชั่วโมงนี้นะครับ เสร็จแล้วครับผัดถั่วงอกใส่เต้าหู้นะครับแล้วก็มีเบคอนด้วยโอ้โหสีสันน่ากินมากเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมหน่อยนะครับขอบคุณนะครับ660 กว่า Subscribe นะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคำถามและทุกคอมเมนต์นะครับอะไรที่ผมไม่รู้ผมก็จะพยายามตอบให้ได้หาคำตอบมาให้ได้นะครับอยากให้ผมทำอะไรให้กินก็ลองบอกนะครับเผื่อผมจะลองทำให้ดูนะครับเป็นอาหารแบบบ้านๆทำกินกันเองนะครับจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกนะครับสำหรับวันนี้ Guรีวิวฝาก Subscribe ช่องด้วยนะครับบ๊ายบาย